ก็สวัสดีลูกค้าครับผมสวัสดี FC จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับแล้วก็ FC หมูเห่าเครื่องบินครับผม ก็วันนี้พามา อีกหนึ่ง EP ครับ วันนี้หลาย EP เหลือเกินวันนี้ก็ พามาชมด้านหน้าโซนหนึ่งครับก็จะเป็น โซนรถเกี่ยวรถไถครับตรงนี้ก็มาพาชมคันแรกครับ คันแรกก็จะเป็นรถเกี่ยว DC 70ครับ
คันนี้เลย
DC 70คันนี้ซื้อเข้ามาตามสภาพคราวนี้ ก็ขายตามสภาพเลย ก็ เปิดราคาที่ 200,000 บาทครับ
200,000 บาท
ครับ70 200,000
อันนี้สีเขาก็ทำมาแบบนี้เลย
ใช่ทำแบบนี้เลย
โอ้สีเขียวอะไรครับ
ครับ ก็ไม่มีอะไรก็มีเกลียว ดัน ลูกหนึ่ง
ใช้งานปกติเนาะ
ก็ใช้งานปกติครับ
เกลียวเลดเกลียวดันแล้วครับแล้วก็ ปากคอเลด
ครับ
ลูกกลิ้งเลด ก็ใช้งาน
ที่จะขายตามสภาพครับก่อนเก็บงานครับคันนี้
200,000 โอเค
ก็เปิดราคาเลยที่ 200,000 บาทครับ
ต่อรองได้
ก็ ถ้าไม่ไกลก็จะส่งให้ฟรีครับถ้าไม่ไกล
ครับ
ครับ มาชมคันที่สองครับคันถัดมาก็จะเป็นเจ้ารถไถ ยันมา35แรงครับ
35แรง
35แรง คันนี้เป็นรถศูนย์ครับประมูลจากศูนย์มาก็ อุปกรณ์หนึ่งชิ้นครับเป็นใบดัน ก็โฟวินปกติครับคันนี้ โฟวินปกติ ไม่มีเล่มครับคันนี้ก็เอกสารซื้อขาย ก็เปิดราคาที่ 95,000 ครับผม
95,000 บาท
95,000 บาทครับ
ยันมา35แรง
ก็ 35แรงก็รับแลกทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใดสนใจก็ ลองมาชมที่ร้านครับผมลองมาขับมาชมที่ร้าน
แลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ครับ
ครับผม ก็ถัดมาอีกหนึ่งคันให้เป็น รถไถแชมป์ครับผม
แชมป์
แชมป์35แรงเหมือนกัน ก็ คันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ หนึ่งชิ้น อุปกรณ์หนึ่งชิ้นด้านหน้าอย่างเดียว
ด้านหน้าเนาะ
ก็ ยางสวยสีเส้นนะครับคันนี้ โฟวินปกติ
ราคา
ก็เปิดราคาที่ 75,000
75,000
75,000ครับผม
แชมป์35แรงครับ 75,000 บาท ขับได้ปกติเนาะ
ปกติครับ
แถมด้านหน้าครับ รถไถราคาเบาๆนะครับ คันนี้เท่าไหร่นะพี่
ก็
95,000 เหรอ
95,000 ครับ
95,000 75,000ต่อมา
ครับ ก็ต่อมาให้เป็นรถไถฟอร์ดครับผม
ฟอร์ด
ครับตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์ด3สูบครับ สามสูบเพลาเดียว
อันนี้ใช้รุ่นมันเลยไหม 3910
ใช่ครับใช่รุ่นมาเลยใช่3910ครับเป็นเพลาเดียวครับวันนี้ ก็ เครื่องยนต์3สูบครับเครื่องดีนะครับติดดี power ครับชักข้าง ก็ ใช้งานปกติครับ ไฟแตกอะ ก็คันนี้เปิดราคาที่ 135,000 บาทครับ
135,000 บาท มีอุปกรณ์แถมไหมครับ
ก็อุปกรณ์1ชิ้นครับผม
หนึ่งชิ้นคือ
ผาน6นะ
ผานหลังเนาะ
ใช่ผานหลัง
เป็นผานหก
ใช่ผาน6
ด้านหน้าไม่มี
ไม่มี ครับ
โอเค
ก็ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับก็จะเป็น รถไถแชมป์เหมือนกัน
รถไถแชมป์
ครับ แชมป์วันนี้ก็จะเป็น42แรงโฟวินครับผม
ครับ
42แรงโฟวินก็เป็นตัวเปล่าครับ
ตัวเปล่า
ตัวเปล่า
ราคา
ก็เปิดราคาที่ 65,000 ครับผม
65,000 บาท อันนี้ใช้งานได้เลยนะพี่
ใช้งานได้ติดได้ปกติครับ
ติดเครื่องขับได้ปกติ
แต่ปกติ
แต่คันนี้ไม่มีอุปกรณ์แถมนะ
ครับผม ก็ถัดมาอีก ตัวไถเล็กครับ3คันด้านหลังครับผมก็พามาชมคันแรกก็จะเป็นเจ้ารถไถ ยันมาครับ
ยันมา
22แรงโฟวินครับคันนี้ ตามสภาพ
ตามสภาพนี่คือ
ขับได้ครับติดขับได้ทุกคันครับ
ขับได้ อ๋อแต่ว่าขายตามสภาพนี้
ใช่ตามสภาพ
เครื่องติดขับได้นะ
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ได้เก็บงาน
ราคาครับ
ก็33,000
33,000
33,000 บาท
ตามสภาพนี้เลยอุปกรณ์ก็ตามที่เห็นเลยนะ
ตามสภาพ ใช่ครับ
ไม่มี มันมีกระบอกอยู่นะ
ไม่มีครับไม่มี
มีกระบอกอยู่แต่ว่าไม่มีชุดดันให้นะครับ
ครับ
33,000 บาท
ครับ ถัดมาเป็นคันกลางให้เป็น เพลาเดียว
ฮิโนโมโตะ
ยูโมโต้ เพลาเดียว
คลาวเดียว
ครับคันนี้ก็ ขายอยู่ 35,000 ครับผม
35,000 บาท
35,000 บาท
อันนี้ก็อุปกรณ์
ก็ติดปกติเก็บงานแล้วเรียบร้อยคันนี้
อันนี้ขับได้เหมือนกัน
ครับขอได้เหมือนกัน
ไม่มีอุปกรณ์แถม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ตัวเปล่าอย่างนี้นะ
ตัวเปล่า
ครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่ง
ส่วนคันหนึ่งก็ ตัวเดียวกันก็
ตัวเดียวกันนะขายเนี่ยรุ่นเดียวกันเลย
ครับ คันนึงเก็บงานคันนึงไม่เก็บงานคันนี้เปิด 30,000
30,000 บาท
ครับ 30,000ก็
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ขี่ได้ปกติ 35,000 ครับ 30,000 ใช่ครับผม
35,000 คันนี้ 30,000 ขับได้เนาะ
ขับได้ทุกคัน
สตาร์ทติดขับได้ครับ
เครื่องติดขับได้ทุกคัน
ตัวเปล่าทั้ง3เลย นี่ครับ ราคาเบาๆครับรถไถน้อย ขอให้นี่อีกคันหนึ่ง
ก็ อันนี้มาโชว์รถไถเล็กอีกคันนึงให้เป็นรถไถแชมป์
รถไถแชมป์
ครับคันนี้เป็นแชมป์30แรง30แรงตอนนี้น่าจะ30แรงอะ
ดูหน้าตาครับ
ตัวเปล่า
ก็ติดสติ๊กเกอร์ฟอร์ดแล้วพี่
ใช่ ไอแชมป์ตัวเปล่า
แชมป์ตัวเปล่าเนาะ
ครับก็
ราคา
เปิดราคาที่39,000ครับ
39,000 บาท
39,000 บาท ก็ คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับก็ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามไปที่ 0611088533 ครับหรือ ร้านมาดูที่ร้านได้ครับผมร้านตั้งอยู่เส้นบุรีรัมย์นางรองครับหลักกิโลเมตรที่15ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ครับ